สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน วันนี้จะมา แอดนางจะมาสอนวิธี การดูข้อมูล ใน YouTube หรือ แชร์ข้อมูลออกมาจาก YouTube ลงหน้าเฟซส่วนตัว แต่ ถ้าแชร์ออกมาแล้ว รายละเอียดบางคนเข้าไปกด ดูข้อมูล ใน YouTube ไม่ได้ หมายถึงว่าลงทะเบียนอะไรไม่ได้เนี่ยนะคะ บางคนต้องให้ลงชื่อเข้าใช้ผู้เข้าใช้ แต่ถ้าแอดนางแชร์ข้อมูลตรงนี้มาแล้ว ให้กด จิ้มเข้าไปที่ภาพค่ะ ให้ดูที่แชร์มา กดแตะเพื่อเปิดเสียง เริ่มแล้วนะคะ เริ่มแล้ว แต่ทีนี้ว่า อยากเข้าไปใน YouTube จากที่แชร์ออกมา ให้กดไปที่ จุดไข่ปลา3ขีดนี้ค่ะ แล้ว กดเข้าไปตรงคำว่าเปิดใน YouTube เปิดใน YouTube ก็จะขึ้นมา ภาพจะชัดขึ้นนะคะ